สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับช่อง ไทยแลนด์ JP ทัวร์ ครับ วันนี้เป็น อี พี หนึ่งครับที่มาวัดประดู่ตะบองนะครับ
อ่า
อำเภอมหาราช จังหวัดอยุธยานะครับ
ครับ
วันนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับที่เรามาทัวร์กันนะครับ ก็จะมาดูอ่าโบราณวัตถุที่นี่นะครับ
ครับ ครับ
สองร้อยกว่าปีไม่น่าถึงอยุธยาเนาะ
อืมก็เกือบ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 อยุธยา
ที่นี่ไม่น่าเกือบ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 ถึงอยุธยานะครับประมาณสองร้อยปีเก่าแก่ประวัติที่นี่จะเป็นยังไงนะครับ
ก็คือเก่าแก่
เดี๋ยวเข้าไปรับชมข้างในพี่เชษจะอธิบายฟังนะครับผม
ครับ
อันนี้ก็เป็นด้านในนะครับ ของอุโบสถนะครับ ด้านในมีหลวงพ่ออะไรครับพี่
อ่า อันนี้กรมศิลป์เขาได้มาบูรณะ
อ๋อ
อ่า
ก็
ก็หลวงพ่อ
กำลังจะบูรณะใช่ไหม
พระศรีโคดม
พระพระพุทธศรีโคดม
อยู่ประดิษฐ์ ครับ
โอ้ศักดิ์สิทธิ์มากที่นี่เนาะ
ศักดิ์สิทธิ์อ่ะตอนนี้เขาเปิดเป็นวัด
พี่ แหล่งท่องเที่ยว
แหล่งท่องเที่ยว
ก็ใครที่อยากจะมาเที่ยวนะครับ วัดประดู่ตะบองนะครับอำเภอมหาราช จังหวัดอยุธยานะครับ
ครับ
เช็คอินมาได้เลย ตั้ง จี พี เอส มาได้เลยถึงเลยนะครับ
ได้เลยครับ
เป็นแหล่งท่องเที่ยวมากราบ ไหว้สักการะบูชานะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปกราบหลวงพ่อ
ก่อนจะเข้าไปในโบสถ์ผมขอถามตรงนี้นิดนึงพี่ คืออะไรครับ
อันนี้เป็นเขาเรียกว่า โคกโคกวัดสำหรับฝัง อ่าเขาเรียกว่าฝัง เด็กอ่าเด็กที่เสียชีวิตเกิดมาก่อนเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเหมือนกับ
เนี่ยเหรอพี่ อ๋อ
เหมือนกับวัดโคกโคกวัดที่คือเราเคยไปอ่ะแต่แต่ตรงเนี้ยเหมือนกันเลยคล้ายๆเลยฝังเยอะมาก
โอ้โห อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูไอ้นี่
ครับ
เครื่องเส้นของเด็กๆอ่ะเยอะมากเลยนะตัดเป็นกองภูเขาเลยนะ
นู่นเหรอพี่
ครับเดี๋ยวไปดูดู
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวออกจากโบสถ์มาเดี๋ยวพาไปดูนะครับ
ไปดู
เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้หลวงพ่อกันก่อนนะครับ
ครับ
อ่า อันนี้ก็เป็นด้านในนะครับ ของพระอุโบสถที่นี่นะครับ
ครับ
โอ้เก่าแก่เหมือนทุกที่ที่เราเคยไปเลยนะครับ
ก็มีร่มโพอีกอ่ะเยอะนะ
ใช่ เนี่ย วัดเก่าๆนะครับ จะมีโพเนี่ยแทรก คือเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์นะพี่เนาะ
ครับ
เป็นวัดเก่าที่ศักดิ์สิทธิ์ เหมือนทุกที่ที่เราไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดสังกตายเนี่ยคล้ายๆกัน
อ่าครับ
วัดไซอินบุรีที่ไปกันมานะครับ
พระศรีครับ
ก็จะเป็นแนวๆเดียวกันนะครับ
นี่หลวงพ่อพระศรีโคดมเนี่ย
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ นี่หลวงพ่อพระศรีโคดม
พระศรีโคดม
แต่โบสถ์อันนี้ก็เขาก็กำลังจะบูรณะนะครับ
ครับ
มีโครงเหล็กโครงอะไรนี่ เนี่ยนะครับ ไทรเนี่ย จะล้อมไปด้วยเนี่ยต้นไทรรากไทรจะล้อม รัดเลย รัดไม่ให้โค่นไม่ให้อะไร
ครับ
เปิดทุกที่ที่เราไปครับ ใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับ ที่นี่ก็ร่มเย็นนะครับร่มเย็นร่มเย็น
เมื่อก่อน
เข้าเดินผ่านมา
เมื่อก่อนที่นี่ก็เป็นโคกกลางทุ่งแหละ
เป็นโคกสูงๆมันโคกงู
อ่าโคก
เหมือนวัดโคกงูที่เราไปนะครับ
ครับ
เหมือนวัดโคกงู ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ ก็ลองไปไล่ดูนะครับ วัดโคกงูนะครับ อี พี เราก็ไปกันมาแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างนอกครับ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างนอกชมบรรยากาศข้างนอกนะครับ ครับ เนี่ยด้านนอกที่เมื่อกี้ผมถามไป
ครับ
ด้านนี้คือที่ฝังฝังเด็กใช่ไหมพี่เนี่ยเนาะ
ครับเนี่ยตามโคกนี้เลยทั้งหมดเลยเนี่ย
นี่เลย
เดี๋ยวเราก็ทีมงานก็ลองแผ่เมตตาให้ครับนะ
โอ้ ของเล่น ใช่ใช่โอ้นี่ของเล่นเต็มเลย คือเขาเอาเขาเอาสมเด็กศพเด็กมาฝังแล้วพี่
ลองเล่น ครับ
ที่เนี่ยเหรอ โอ้โห มีแม่นางขาวนะครับก็คุมเด็กอยู่ที่นี่
เด็กที่จะเกิดเกิดเกิดตายมาก่อนแล้วต้องฝังมาเลย
อ๋อ เด็กคือเกิดแล้วเสียชีวิตเลยเขาก็จะมาฝังที่นี่
ครับ ครับ
นี่น่าจะฝังตรงนี้แหละครับ
เนี่ยโคกนี้ทั้งหมดเลยครับ
เนี่ยโคกนี้ทั้งหมดแหละ ของเล่นเยอะมากนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งนะครับที่เรามา
ครับ
สำรวจกันก็ ขนลุกครับขนลุก น่ากลัวเหมือนกันเงียบกิ๊บเลยครับ มันมี ปู่ย่านะครับ
ครับ
ก็กลางวันน่าจะสวยงามนะครับเพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยว
อ่า ตรงนี้เขาจัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลย
นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวของที่จังหวัดอยุธยาเลยนะครับ
ครับ
นี่นะครับด้านนี้ก็จะเป็น
แม่มา
แม่นางขาวนะครับที่นี่ โอ้ของเล่นตรงนี้เยอะมากนะครับ มาวันสวยครับที่นี่มาในวันสวยเพราะว่าเป็นน้ำหมดเลยข้างล่างนี้เป็นน้ำหมดเลยนะครับ ด้านนี้เป็นน้ำหมดเลยนะครับ เป็นนาเป็นอะไรหมดเลย ทำไมนะพี่ตรงนี้
ตรงนี้จริงๆนะ แรงมากเลยแต่เขาเรียกว่ามีแสงสว่างอะ
อ๋อจากหลอดไฟ
เพราะเออจากหลอดไฟแล้วอะไรเงี้ยแสงพลังเขาก็สู้อ่า
ไปไม่ได้เนาะ
บารมีเขาเรียกว่าบารมีพวกเราไม่ได้แต่เราก็ต้องทำบุญแผ่เมตตาให้เขาเลยนะ
อืม แผ่เลยก็ได้แผ่ตรงนี้ก็ได้พี่
นะครับ
อ่ะ มา แผ่เป็นตาก่อนครับตรงนี้เลย อ่ะ
อิทังเมยตินังโหตุทุกิตาโหตุยาตโย
ข้าพเจ้าตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้ไปไพศาลให้บิดามารดาและอาจารย์
ดามารดาอาจารย์
ลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน
มารญาติมิตรสนิทกันทุกโดยละ ผลของฉัน อิกรรมนายเวรเทวัน
เจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทินสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
กุศลผลนี้เทินสาธุสาธุ นิ
ก็แผ่เมตตาให้ อ่า
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสัมภเวสีที่นี่เนาะพี่เนาะ
เออกุมารกุมารกุมาร
กุมาร เด็กน้อยๆเนาะ
ครับ
ครับ โอเคครับ ก็ น่าจะมีประมาณนี้ครับบริเวณวัดก็ลองถ่ายดูนะครับมาเที่ยวกันได้เนาะมาเที่ยวกันได้ครับ
ครับผม ต้นมะขามใหญ่มากเลยนะหลายร้อยปี
อ่ะ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของวัดประดู่ตะบองนะครับ
ดูตะบองครับ
อำเภอมหาราชจังหวัดอยุธยานะครับ
ครับ
ก็มาเที่ยวเช็คอินกันได้นะครับวันนี้ทีมงาน JP ทัวร์เนี่ยก็พาทัวร์นะครับก็ วัดก็เป็นโคกเล็กๆเนาะ
ครับ
มาเที่ยวกันได้กลางวันเช็คอินได้นะครับตั้ง
ครับ
จี พี เอส มาได้นะครับที่วัดประดู่ตะบองนะครับ ก็วันนี้ทีมงาน JP ทัวร์นะครับก็มาทั้งสี่คนเหมือนเดิมนะครับ อี พี นี้พี่เชษฐ์มีอะไรจะฝากไหมครับ
ก็ให้มากราบหลวงพ่อวัดศรีโคดมนะท่านศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
ก็อายุเยอะเนาะพระโบสถ์หลังนี้ก็อายุเยอะเหมือนทุกที่ที่เราไปครับโบสถ์ทำเหมือนคล้ายๆกันเนาะทางอยุธยานะครับวันนี้ก็ทั้งเราทั้งสี่คนนะครับฝากกดติดตามนะครับฝากกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับวันนี้ทั้งสี่ท่านนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับนะครับ